นี่มาครับทุกคนดูนะ นี่เรากินง่ายๆเลยต้มกับมาม่าดูสาหร่าย นี่ดูยี่ห้อนี้นะ นี่ ดู อันนี้แบบเราไม่ต้องแช่นะ แบบว่า พร้อมทานเลยต้มใส่น้ำร้อนไปเลย มาลองชิมดู นุ่มมาก กินแบบเปล่าๆอ่ะมันไม่เค็มนะ รสชาตินุ่มมากเลย ดูนะ นี่แหละใครสายไดเอทนะ ต้องกดสั่งตะกร้าด้านล่างได้เลยนะเนี่ย ดูนะ กินง่ายๆกับมาม่า ร้อน นี่ใส่แค่นิดเดียวเองนะ เพราะว่ามันแตกมันฟูนะ นี่เลย ใครอยากลองกินนะ ไปกดสั่งตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ ของเขาส่งไวมากเลย ดูชิ้นใหญ่ๆเลย ลองไปสั่งกันดูนะครับ อร่อยจริง